สามร้อยบาทแล้วมีโอกาสได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโอ้โหนี่น้องดาวปั๊บปั๊บปั๊บเลยแหม เนี่ยถูกใจเขาสินะครับเขาไม่ได้เงินเธอแล้วเนี่ย โอ้ นะครับซื้อกระดาษคู่ละสองร้อยนะครับแต่มีโอกาสทำบุญ
อ่านะครับตอนนี้ คงประเคน ใจกันหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
ตอนนี้เป็นการถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับ แก่พระคุณเจ้านะครับ เออถวายเลยถวายจตุปัจจัยให้พรเลย
เราถ้าถ้าผมทำให้หมดเลย
อ่า
ให้ใคร รวมไปแหละรวมยอดไปเลย
ยังเขายังไม่ได้แกะเลยพุ่ม
รออ๋อพุ่มเนาะ
พุ่มเจ้าภาพจะเอาไปแกะหรือเปล่า
เราเราแกะเลย
พวกไปเจ้าภาพไปแกะถ้าเจ้าภาพไปแกะเองก็ได้นะ
เขาไปแกะเองได้
หรือเขาจะเอายอดหรือเปล่า
แต่อันเนี้ยมาไม่รู้มาไงยอดมาจากไหนสี่หมื่นกว่าเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ของใครวะไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้ก็
เขียนว่ากอง กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามไป
เพราะเราไม่รู้สายไหน
ครับ
ยอดเขาไว้เดี๋ยวประกาศให้เขา